สวัสดีค่ะ sherrypim ค่ะ หลายๆคนจะเห็นนะคะว่าเชอรี่ทำคลิปเกี่ยวกับผมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ ย้อมผมทำเคมีนู่นนี่นั่นม้วนผมอะไรเงี้ยก็คือทำมาหมดแล้วนะคะ มีช่วงที่เชอรี่เนี่ยผมร่วงค่อนข้างแบบหนัก วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผมร่วงที่เชอรี่เจอนะคะ พร้อมกับจะมาบอกวิธีนะคะว่าทำยังไงให้ผมกลับมาแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีผมไม่ร่วงแบบง่ายๆทำตามได้ง่ายๆแล้วก็ได้ผลจริงค่ะต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานเนี่ยเชอรี่เป็นคนที่ผมหนามาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเป็นคนแบบผมยักโศกผมเส้นใหญ่ไม่ได้มีปัญหาผมอะไรเลยนะคะคือผมค่อนข้างแข็งแรงดีมากเลยแหละแต่ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเชอรี่ก็เรียนจบเนาะแล้วเราก็อยากแบบเปลี่ยนลุคทำสีผมตามเทรนด์อยากย้อมผมอยากฟอกผมนะคะในช่วง2ปีที่ผ่านมานี้นะคะเชอรี่ก็เลยทำหลายสีมากๆแล้วก็ทำค่อนข้างบ่อยมากๆเลยด้วยทั้งฟอกแล้วก็ทั้งย้อมผมเลยหนีบผมม้วนผมโดนความร้อนต่างๆเนาะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนผมอยากโศกอะไรเงี้ยคือถ้าเราไม่หนีบไม่ม้วนอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างดูแบบ ฟูๆหยิกๆนิดนึงจนช่วงประมาณกลางๆปีที่แล้วนะคะจนถึงปลายๆปีเนี่ยเริ่มรู้สึกได้ว่าผมมันบางลงอะคือช่วงนั้นคือมันร่วงประมาณนึงเลยนะคะถึงขนาดที่ว่าเราเศร้าทุกครั้งที่เราสระผมอะนึกออกปะผมที่สระแล้วมันร่วงออกมาคือมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ปริมาณผมที่มันร่วงอยู่ในห้องหรือเวลาหวีอะไรเงี้ยด้วยความที่เราผมหนามาก่อนพอมันเริ่มบางเนี่ยมันก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าแบบเอ้ยมันไม่ปกติแหละแล้วเชอรี่เป็นคนที่หวงผมมากจะตัดผมให้สั้นเรายังเสียดายผมเลยอะแล้วพอมาเห็นมันร่วงไปเยอะๆอย่างเงี้ยคือเราเสียใจอะคือมันเครียดเลยนะคือมันเครียดจริงๆหน่อยอะทีเนี้ยพอเราจะเริ่มทำอะไรเริ่มย้อมผมเริ่มฟอกผมเราเริ่มคิดเยอะขึ้นแล้วก็ยิ่งเครียดมากขึ้นไปกันใหญ่นะคะเราจะปัญหาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เริ่มหาทางออกนะคะเริ่มหาวิธีว่าจะทำไงให้ผมเรามันกลับมาหนาเหมือนเดิมอ่ะหรืออย่างน้อยก็แบบไม่ร่วงไปมากกว่าเดิมซึ่งตัวเชอรี่เองอ่ะก็คือเริ่มจากภายในก่อนพยายามไม่เครียดนะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผมของเราร่วงนะตอนนี้เนี่ยเชอรี่ก็ถือว่าไม่ได้คิดมากเท่าเมื่อก่อนแล้วอะไม่ได้เครียดเท่าเมื่อก่อนแล้วนะคะขยับไปในเรื่องของการกินบ้างนะคะพยายามกินอาหารที่เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องผมขาดหลุดร่วงได้อย่างแบบน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองไข่ปลาแซลมอนธัญพืชต่างๆผักโขมอะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็คือสามารถช่วยเสริมสร้างรากผมให้แข็งแรงได้นะคะหรือจะเลือกกินเป็นพวกอาหารเสริมอย่างพวกไบโอตินอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันซึ่งในการบำรุงจากภายในอะไรเงี้ยอย่างเรื่องความเครียดอย่างเรื่องการกินอะไรเงี้ยคือตอนนี้เชอรี่ก็ไม่ได้มีปัญหาก็เลยรู้สึกว่างั้นเรามาเน้นการแก้ปัญหาจากภายนอกบ้างดีกว่านะเพราะว่าทุกอย่างที่เราเจอมาคือเราเอาเข้ามาทั้งนั้นหมายถึงว่าเราเอาเข้ามาจากภายนอกอะไรเงี้ยทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเชอรี่จะมาแชร์เป็น step step เลยนะคะเป็น routine ที่เชอรี่ทำเป็นประจำอย่างแรกเลยนะคะนั่นคือในเรื่องของการหวีผมการมัดผมนะคะเป็นอะไรที่ basic มากๆ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามมันเพราะมันค่อนข้าง basic เนาะถ้าเราหวีได้ถูกช่วงหวีได้ถูกต้องมัดผมได้ถูกวิธีอะไรเงี้ยก็จะสามารถ save ผมเราได้ประมาณนึงเลยนะคะผมของเราก็จะไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนะการหวีนอกจากมันจะช่วยให้ผมไม่พันกันคือมันก็จะช่วยทำให้ผมของเรามันสุขภาพดีอะไรเงี้ยได้ด้วยนะแบบกระตุ้นพวกหนังศีรษะช่วงที่เชอรี่แนะนำให้หวีผมนะคะตอนเช้าตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยทุกคนก็อาจจะหวีอยู่แล้วอยากให้เพิ่มการหวีผมก่อนการสระผมเข้าไปด้วยนะการหวีผมก่อนสระผมดียังไงก็คือทำให้ผมไม่พันกันนะคะทำให้เราสระได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยการหวีผมก็ช่วยทำความสะอาดผมของเราได้อีกประมาณนึงเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเราใช้หวีที่มันเป็นพวกหวีแปรงขนหมูป่าตัวแปรงขนหมูป่าเนี่ยจะสามารถช่วยทำความสะอาดเส้นผมของเราได้นะคะไปลดภาระของการสระอะไรเงี้ยทำให้การสระผมมันสะอาดยิ่งขึ้นได้ด้วยการมัดผมไม่ควรมัดผมแน่นจนเกินไปเวลาเราแก้ออกมันก็มักจะมีเส้นผมติดตามมาด้วยแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะว่าเรามัดแน่นเกินไปหรือบางทีเราอาจจะใช้หนังยางที่คุณภาพไม่ค่อยดีเป็นยางแบบยางรัดแกงอย่างเงี้ยคือไม่ควรเอามามัดผมเลยนะคะยางรัดแกงมันก็จะมียางหลากหลายแบบนะคะที่ช่วย save ผมของเราได้ก็ลองดูกันเนาะ step ต่อมานะคะนั่นคือการสระผมและการเลือกแชมพูนะต้องบอกว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเริ่มจากการเลือกแชมพูแล้วก็ครีมนวดก่อนเลยนะคะมันไม่ใช่ว่าเราจะใช้แชมพูหรือครีมนวดอะไรก็ได้แต่เราควรดูปัญหาผมของเราช่วงนั้นเป็นหลักนะคะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมเราอ่ะมันมีปัญหาอะไรอย่างของเชอรี่เนี่ยปัญหาก็คือผมเราร่วงเราทำเคมีบ่อยเราย้อมผมเราม้วนผมเราหนีบผมเพราะฉะนั้นแชมพูและครีมนวดที่เราเลือกเนี่ยก็ต้องช่วยในเรื่องของการแบบลดผมขาดหลุดร่วงซึ่งแชมพูและครีมนวดที่เชอรี่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยจาก TRESemmé นั่นก็คือ TRESemmé Hair Fall Control มาในขวดสีดำทองแบบนี้นะคะแล้วก็ขวดสีขาวทองแบบนี้เขาออกมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงโดยเฉพาะเลยสามารถลดผมขาดหลุดร่วงจากการกัดดัดยืดย้อมได้ถึง 98% ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะเราใช้ครั้งแรกเนี่ยเราจะสามารถรู้สึกได้เลยมีเทคโนโลยี bond repair ซึ่งช่วยเชื่อมสมานแกนในของเส้นผมนะคะให้กลับมาแข็งแรงได้พอแกนแข็งแรงมันก็จะไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนั่นเองนะโอเคพอเราได้แชมพูครีมนวดที่มันตอบโจทย์กับสภาพผมของเราแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาสระผมกันสำหรับการสระผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่แบบสระไปเถอะนะคะคือมันก็จะมีวิธีการสระผมที่ถูกต้องจะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นแล้วก็ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีด้วยก่อนสระผมเนี่ยอย่าลืมหวีผมนะคะอย่างที่เชอรี่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะหลังจากที่เราหวีผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยเชอรี่จะเรียกว่าเป็นขั้นตอนของการล้างผมนะคือมันไม่ใช่แค่ทำให้ผมเปียกคือเราต้องล้างจริงๆควร take time กับเขานะคะควรให้เวลากับเขาหน่อยใช้ท้องนิ้วของเราในการนวดไปที่หนังศีรษะนะคะให้ทั่วๆเลยล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาสระกันหลังจากที่เราบีบตัวแชมพูออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ใช่ว่าโปะลงไปบนหัวเลยนะ ถูๆให้มันเกิดฟองก่อนนะคะ ใช้มือของเราอะสอดเข้าไปนะคะ อาจจะเริ่มจากหน้าผมของเราตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ สอดเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปที่ท้ายทอยขึ้นไป ให้จำไว้เสมอว่าการสระผมไม่ใช่การขยี้ลงไปบนผม แต่การสระผมคือการทำความสะอาดหนังศีรษะนะคะ ให้เราโฟกัสไปที่หนังศีรษะเป็นหลักเลย หลังจากที่ตัวแชมพูมันเข้าถึงหนังศีรษะของเราแล้วนะคะ ก็ให้เราค่อยๆนวดเนาะ ไม่ควรใช้เล็บนะคะ ให้ใช้การนวดใช้ท้องนิ้วของเราโฟกัสไปที่หนังศีรษะของเรา ให้หนังศีรษะของเราเนี่ยสะอาดที่สุดเนาะ เดี๋ยวพอเราสระไปเรื่อยๆเนี่ยตัวแชมพูเขาก็จะค่อยๆไหลลงมาที่เส้นผมของเราเองตอนล้างอะไรเงี้ยเขาก็จะไหลลงมาเองนะคะ หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วนะคะ ในบางวันเราอาจจะลงเป็นทรีทเมนต์ก็คือถ้าใครจะลงทรีทเมนต์เนี่ยก็ให้ลงทรีทเมนต์ก่อนแล้วค่อยตามด้วยครีมนวดนะคะสำหรับครีมนวดเนี่ยเชอรี่ก็จะใช้สูตรเดียวกับแชมพูเลย ก็แนะนำให้ซื้อคู่กันไปเลยนะคะ เพราะเขาคิดมาแล้วว่าถ้าใช้คู่กันอ่ะมันจะช่วยส่งเสริมกันทำให้มันออกมาได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนาะก่อนลงครีมนวดเนี่ยนะคะ ก็ให้บีบผมให้มันไม่ต้องเปียกมากให้มันหมาดๆนิดนึง เพราะว่าตัวเนื้อครีมนวดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างแบบแน่นๆเนาะเนื้อข้นๆนะคะ ถ้าผมเราเปียกมากๆเนี่ยตัวครีมนวดจะไม่ค่อยเกาะนะมันก็จะไหล การลงครีมนวดเนี่ยก็คือให้ลงตั้งแต่กลางผมไปจนถึงปลายผมเราไม่ควรลงตั้งแต่โคนมันจะทำให้ตรงหนังศีรษะมันไวซึ่งพอผมมันมันมากๆเนี่ยมันทำให้ผมของเราร่วงด้วยนะคะ step ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเช็ดผมแล้วก็เป่าผมกันนะคะ หลายคนอาจจะติดการเช็ดแบบขยี้ขยี้ซึ่งอันนี้คือไม่ควรทำเลย ไม่ควรทำเลยจริงๆ ในช่วงที่ผมของเราเปียกอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่ผมของเราอ่อนแอกว่าปกตินะคะ คือมันจะขาดได้ง่ายกว่าปกตินะ เราจะต้องถนอมเขาสุดๆนะคะ ในช่วงที่ผมของเราเปียก ค่อยๆซับผมนะคะ ไปเรื่อยๆซับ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 นะ ใช้ผ้าขนหนูอะซับซับให้มันดูดน้ำออกไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ถัดมาที่การเป่าผมนะคะ เราควรจะเน้นการเป่าให้หนังศีรษะของเราแห้งก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะคะ เน้นไปที่หนังศีรษะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาไปจ่อนะ เน้นที่เชอรี่หมายถึงเนี่ยหมายความว่าพยายาม ใช้มือของเราอะสอดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้ลมอะมันเข้าไปถึงหนังศีรษะ แล้วก็ทำให้หนังศีรษะของเราแห้งให้ได้ไวที่สุดนะคะ บางคนอาจจะไปเริ่มเป่าที่ผมก่อนเลย หนังศีรษะก็จะยังไม่แห้งดี ซึ่งการที่เราปล่อยให้หนังศีรษะของเราเนี่ยเปียกไปเรื่อยๆไปนานๆเนี่ยมันส่งผลทำให้ผมของเราร่วงได้ด้วยนะ หลังจากที่เราเป่าหนังศีรษะจนแห้งแล้วนะคะ ค่อยเริ่มมาเป่าที่ผมจะใช้วิธีการกดไดร์ลงนะคะ ไม่ใช่การเป่าเสยขึ้นนะ แต่เป็นการเป่าลง ตรงนี้ก็คือจะช่วยทำให้ผมของเราไม่ชี้ฟู ก็หมดแล้วนะคะสำหรับวิธีการต่างๆนะคะ ที่จะช่วยลดผมขาดหลุดร่วงเนาะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเชอรี่ทำเป็น routine ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะลองไปทำตามกันบางอย่างเนี่ยอาจจะดูเหมือนเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราสามารถปรับให้เคยชินปรับให้เป็น routine ได้เนี่ยจะสามารถลดผมขาดหลุดร่วงได้แน่นอน ใครที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงแล้วกำลังมองหาแชมพูครีมนวดนะคะเชอรี่ก็แนะนำ TRESemmé Hair Fall Control นะคะ ให้ทุกคนไปลองกัน ตัวนี้คือเชอรี่ใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็ work จริงๆ คือตอบโจทย์ปัญหาเลย เพราะว่าผมของเชอรี่เนี่ย ส่วนใหญ่ขาดหลุดร่วงจากการทำเคมีตัดดัดย้อมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ความร้อนสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยสำหรับใครที่อยากลองเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เชอรี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เชอรี่ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ